สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา เล่น ตัวนี้เลยนะครับ V ขออธิบายก่อนเลยนะครับว่า V นั้น ต้องทำ quest อะไรบ้าง อย่างแรกเตรียมน้ำหมึกมาเลย สี่พันห้าร้อย quest ที่สอง เก็บ research ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ quest ที่สาม ทำ mastery ของไบรนี่ให้ครบหก mastery ถามว่าไบรนี่ตัวไหน นี่หัวโคมไฟเลย ตัวนี้ จะเป็น main character เห็นเห็นได้เลยว่าตัวนี้มีเสาหัวใจ ค่า skill check ของ V สี่ดาว Movement Speed สองดาว Stamina สามดาว Stealth สองดาว แต่ที่โดดเด่นที่สุดเลยก็คือ การปั่นเครื่อง ห้าดาว skill แรกก็คือ Mic Check skill นี้จะทำการเปิดเผยตำแหน่งที่ Twisted อยู่ แล้วก็ skill ที่สอง ก็คือ ก็คือมันจะส่อง เครื่องมันก็คือมันจะสแกนเครื่อง ถ้าเห็นเป็นสีเขียวแสดงว่ายังไม่มีคนปั่น แต่ถ้าเกิด เห็นเป็นสีขาวก็คือมีคนปั่นแล้ว ก็เริ่มเล่นเลย ticket ที่ ผมจะใส่ก็คือ ข้างล่างนี่เลย V V Remote กับ อืม Vanity Mirror ไปหาตี้ อ่า อืม หาที่ไม่เจอ แต่ แต่มีคน ขอเพิ่มเป็นเพื่อนก็ไม่รู้ว่าใครอะรับไปอย่างนั้นแหละ เพื่อนก็จะเต็มแล้ว หายังหาตี้ไม่ได้เลย อ่ะ นี่ไง เข้าร่วมไปเลย อยากเล่นอ่ะ อืม เอาตัวนี้แหละมาโชว์ A B C อ่ะ อ่ะ ไปไหนเนี่ย อยู่ดีๆไปไหนก็ไม่รู้อ่ะ อืม ต้องหาตีใหม่อ่ะ อ่า ไปรอดูในเกมเลยดีกว่านะ ได้ตี้มาแล้ว อ่าตอนนี้ก็น่าจะมีเมนถึงสามตัวนะ ก็คือเรียกว่า ถังแก๊ส ถังแก๊สใหญ่ถังแก๊สน้อย คุกกี้ แว่นขยายฝาแฝด และก็มวยมวยแดงยักษ์ ไปปั่น ชั้นแรกเปิดมาเจอคริสเทนเลยเหรอ ตัวแรกชั้นแรก โอ้โห โหดเกินไปไหน รีบไปปั่นเครื่องเลยเอ้ยเอ้ยเอ้ยลืมไปว่าตัวนี้มันโดดเด่นนี่หว่า เสร็จแล้ว เครื่องสอง ส่วนที่เหลือเพื่อนก็ปั่นไป แต่ขออย่างเดียวไม่อยากอยู่กับคริสเทนน่ะ ทำไมอ่ะวิ่งช้า อ่า จี ที อี จี ที อี เอ๊ะ กระโทษเพื่อน เราโดดเด่นน่ะ ไปก่อนแล้ว ติดเดินไปไหนก็ติด โอ้โหใครยังไม่เข้า ตอนนี้เพเบิลล่ออยู่ อ๋อไอ้ถังแก๊สตัวใหญ่ อุ้ย ไอ้นี่ ไอ้นี่เกือบโดน ฝาแฝดล็อตเจอร์หายไปไหน อืม อืม เฮ้ย ขอหมัดหนึ่งได้ไหม สแกนแล้วชั้นนี้เจอจินเจอร์โอ้โหเจอเจอตัวโหดๆสองตัวเลยว่ะ ทั้งชั้นแรกเจอคริสเตนชั้นสองเจอจินเจอร์ จินเจอร์มันจะมีข้อดีก็คือตามติดชีวิตข้อเสียของมันก็คือวิ่งช้ามาก ขนาดตัวเดินสามดาวอ่ะยังแค่เดินมันยังตาม มันยังวิ่ง เร็วเท่าตัวสามดาวเดินเลย จินเจอร์นี่จะเป็นตัวที่ตามนานที่สุดและ วิ่งช้าที่สุด อ่ะ ชั้นนี้ก็น่าจะไปเร็วหน่อยเพราะเสร็จไปสามเครื่องแล้ว รีบปั่นเร็วโบเวต ครับ อุ๊ย แต่อยากได้อันนี้มากกว่า เอออันนี้ก็ได้ บอมีตัวที่ไม่ได้มี skill กดใช้ ก็คือลอเจอร์ เอออันนี้ก็ได้ ทำไมเพื่อนไปเร็วจังไปกันสามคนแล้ว อืม โบก็จะล่อง่ายหน่อยเพราะมันมีล็อเจอร์ ปั่นไปแต่แต่ทางแก๊สมาขอก็เลยให้ ไป ทางแก๊สยังไม่ได้ปั่นเลยใช่ไหม เท่าที่เห็นมา อืมก็ให้ปั่นไป เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น ฮิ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 ของโปรดเลย ไปที่ลิฟต์เลยพี่กัน เดี๋ยวไปที่ลิฟต์ พี่จะหาอะไรมาดู โอ้ย นี่ จินเจอร์จินจินเจอร์ได้ซื้อไอ้อันนั้นยังผ้าพันแผลอะ ได้รับบาด เออ เราไม่ได้นะเพราะ เราวิ่งหนีตลอด หายตัวฮิฮิ อย่านะ อย่านะพี่เปิ้ล โอ้โอ้โห เจ็บเจ็บ หาตีใหม่ ต้องหาตีใหม่ หาตีใหม่ก็ได้